ดร.ปิ่นทอง ใจสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ในโอกาสเกษียณอายุราชการ ปลูกความรู้ด้วยความรักปักเป็นต้น ทั้งแยบยลในงานการเกษียณ มีน้ำใจยอดเยี่ยมเปี่ยมเมตตา ไม่เกี่ยงหน้าที่งานการอันใด เป็นภารโรงคนสวนจับจอบเสียม เป็นแม่ครัวฝีมือเยี่ยมก็ทำได้ เป็นแม่พระให้เด็กน้อยคอยชื่นใจ เป็นอะไรก็เป็นให้อย่างเนียนๆ ท่านย้ายมากำกับรับหน้าที่ เพียงขวบปีนับย้อนก่อนเกษียณ ไม่คิดว่าใกล้หมดแล้วแสงเทียน มุ่งปรับปรุงโรงเรียนจนเปลี่ยนไป มองก็รู้หวังเด็กอยู่ด้วยสุข เรียนสนุกหน้าตาพาแจ่มใส เป็นต้นแบบโรงเรียนดีที่ปลอดภัย ฝีมือท่านฝากไว้ได้ตราตรึง ทำหน้าที่ครบครันยันเกษียณ ยามจากไปครูนักเรียนต้องคิดถึง ทานอาหารมื้อใดคงรำพึง ว่าครั้งหนึ่งมีผอ.ชื่อปิ่นทอง ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ มอบเป็นกำลังใจนะคะ ส่งใจให้กับท่านผู้อำนวยการดร.